สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถูกจุกๆชุดใหญ่ ถูกอีกแล้วอาร์ต พศุตม์จัดเต็มอีกงวด รวยจุกๆชุดใหญ่เผย ไม่รางวัลที่หนึ่งก็ดีใจ ถูกอีกแล้ว อาร์ต พศุตม์จัดเต็มอีกงวดรวยจุกๆชุดใหญ่เผยไม่รางวัลที่หนึ่งก็ดีใจ ถูกเลขท้ายสองตัว หมายเลข แปดสาม ถึง สิบสาม ใบ วันที่หนึ่งกันยายน หกห้า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน หกห้า สำหรับรางวัลที่หนึ่งซึ่งมีเงินรางวัล หก ล้านบาทได้แก่หมายเลข เก้าสองเก้าสามสามสอง ส่วนรางวัลเลขหน้าสามตัวงวดนี้ออก เจ็ดสองห้า และเลข สองเก้าแปด สำหรับรางวัลเลขท้ายสามตัวออกหมายเลข หกศูนย์สี่ และ สองหนึ่งศูนย์ ขณะที่รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหมายเลข แปดสาม หลังจากออกรางวัลไปก็มีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้ ในจำนวนนี้รวมถึงดาราหนุ่มดวงเฮงอาร์ต พศุตม์ที่งวดนี้ไม่พลาดถูกรางวัลลอตเตอรี่ด้วยเช่นกัน โดยอาร์ต พศุตม์โชว์ลอตเตอรี่ที่ซื้อกับกองสลากพลัสจำนวน สิบสาม ใบและถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวหมายเลข แปดสาม พร้อมแคปชั่นว่าออกอะไรนะ ได้ค่าขนมนิดหน่อย ไม่รางวัลที่หนึ่งก็ดีใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ